ขึ้นมาแล้วเพียง สอง ชั่วโมงแรกพี่น้องครับ เพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล่าสุด สอง ชั่วโมงแรกนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ขึ้นมาติดอันดับมาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ ยี่สิบสอง มาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งมาแรงนะครับพี่น้องครับ รอลุ้นรอเชียร์รอชมไปนำกัน ตอนนี้อันดับขยับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่านะครับ เอฟ ซี พ่อแม่อีหล่ากำลังซอยกันนะครับ เที่ยงนี้นะครับคนพักเที่ยงนะครับแห่งสิขึ้นมาสูงกว่านี้แน่นอนพี่น้องครับ ล่าสุด หนึ่งแสนวิวแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับถ้าลุ้นถ้าชมถ้าเชียร์ว่าหนึ่งมาแรงจะภายในกี่ชั่วโมง และ หนึ่ง ล้านวิวจะภายในกี่ชั่วโมงเช่นกันพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้อีหล่ากันหลายๆครับพี่น้องครับอย่าให้เขาว่าได้อุ๋งอิ๋งกระแสตกเด้อพี่น้องเด้อ ขนาดสองสาวแอฟริกันยังเอาไป react นะครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่านะครับภายในวันนี้ขึ้นหนึ่งมาแรงแน่นอนนะครับ เอ้าร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันต่อไปพี่น้องบ่เสียเวลาแล้วล่ะพี่น้องครับไปครับไปเชียร์กันต่อครับ